สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 เวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคีรีวัน จังหวัดนครนายกนะครับ วัดแห่งนี้ผมยังไม่เคยแวะเข้ามาเที่ยวมาทำบุญนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่นครนายกก็เลย แวะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับวัดคีรีวันนะครับ ก็เป็นอีกวัดอีกแห่งหนึ่งครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ขับมาก็ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชม บรรยากาศโดยรอบของวัดนะครับ วัดคีรีวัน จังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นวิหารพระโพธิ์ 1,000 ปีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม อันนี้เป็นประวัติ พระโพธิ์ 1,000 ปีโดยสังเขปนะครับ
ได้นะครับที่วันของแล้วครับ
อันนี้เป็นประวัตินะครับโดยสังเขป นี่เป็นประวัตินะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปด้านบนให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู พระแก้วมรกตจำลองนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดด้านบนนะครับ เราจะขับรถขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ไปดูกันครับผม เราก็มาถึงด้านบนของวัด คีรีวันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพา เข้าไป กราบไหว้นะครับขอพร พระแก้วมรกตจำลองนะครับ เพราะว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในไทยนะครับ ทางขึ้นมาค่อนข้างจะชันนะครับ ทางที่ขับขึ้นมา บนวัดคีรีวัน คนมากราบไหว้ขอพรกัน ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้
เราต้องขอยกช้าง ใช่ไหมเขาให้มันยกใช่ไหม
องค์พระแก้วมรกตจำลองนะครับ บอกว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่วัดคีรีวันนะครับ
เคยดูที่เขาให้ยกช้างมาเล่นเลย นี่แหละเขานี่เขายกช้าง
อันนี้เป็นประวัตินะครับ พระแก้วมรกตจำลอง เนื้อเรซินใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานณวัดคีรีวัน
น่าแตะไหมอ่ะ
ขึ้นไหม ขึ้นไหมลูกตั้งไหม
น่าแตะไหมอ่ะ
ไปซิ่งตั้งไหม
ตั้ง หรือเปล่า
ตั้ง
สำหรับคลิปนี้คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ